สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Trasher Bangkok ข่าวนี้มา React MV
ดราม่า
ของน้อง aespa ค่ะ
อ่า
ปีนี้ comeback ฉ่ำเหมือนกันนะ แบบออกเพลงเยอะมาก ออกเพลงมา
เนาะ
ใช
เรื่อยๆ
ไม่หยุดเลย
่
ใช
เนาะ
หลังจากเพลงเอ่อมัจฉาที่
่ Better Things
น้องลง
ชอบมาก
อ๋อ
ใช่ตอนนั้น เอ็ม วี นั้นสวยมาก
มัทฉะ
เนาะ
มาสู่เพลงดราม่า
ตอนนี้เลย ดราม่า
ดราม่า
อันนี้ พูดว่า
ยังไงแม่
<laughs> รู้สึกตื่นเต้นกับการ
อือฮึ
กับ
comeback ครั้งนี้
ค่ะ
จริง
เพราะว่า teaser ที่ปล่อยออกมาแต่ละตัวนั้น
โอ้โห
aespa แต่ละคน
โอ้โห
โอ้โห เป็นนาง inner นางอะไรกันเต็มไปหมด
เออ
เออเขาเอาเวลาที่ไหนไปถ่ายอ่ะเขาก็เพิ่งออกไอ้
จริง
Better Thing ไม่ใช่หรอ
Better Things ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า
ก็เป็นแบบ
แกล้งๆแบบ feel แบบ feel แบบว่าทำโปรเจกต์กับอินเตอร์นิดหน่อยเออ
อ่า อ่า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 
แล้วก็ระหว่างนั้น
อันนี้คือ comeback เลยล่ะ
อันนี้เป็น comeback แบบจริงจังคือจากปี
yes
อัลบั้ม
ปีเนี้ยเป็นเป็นมินิอัลบั้มที่สี่จาก
เออ
Spicy มาตอนต้นปี
อ
แล้วก็พุ่ง
อืม
ืม
มาเป็น Better Things แล้วก็มาตรงนี้เลยพักพักความ
อืม
dark ไปแป๊บหนึ่ง
อืม
แล้วอันนี้ก็คือกลับมาโหดดุ
กลับมาทวงบัลลังก์ความเส้นเรื่องไหม
คิดว่าน่าจะมีความเป็นเส้นเรื่องนะอืมใช่
เนาะเพราะว่าตัวตัวอย่างที่แต่ละสาวๆเขาออกมาก็คือด
อืม
ราม่าจัด
ใช่มี story ของตัว
เอามาจัด
ดราม่าจัด
เองแต่ว่าจัด
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่าฮะ
คือเปิดมาเนี่ยเขาก็จะบอกให้เราแบบอ่ะ welcome to drama นะคะ
มีลูกเล่นอืม
อ่า
ให้ทำตามสี่กฎ
กดสีข้อดังนี้
กฎสี่ข้อดังนี้ก็คือถ้ามีอะไรอยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ
ทำไม
ให้หันกลับไปทันที
อ่าฮะ
ถ้ามีอะไรเงา
แล้วจะรู้ได้ไงอ่ะมันอยู่ข้างหลัง
ถ้ารู้สึกว่ามีอะไร
เรารู้สึกไงรู้สึกถ้าไม่รู้สึกก็ไม่เป็นไร
รู้สึกว่าแบบมีเงาตะคุ่ม
When you feel
อ่
เออ when you feel
เออ
กับอีกอันนึงถ้า
า เออ
reflection ของมูหลาน
ไม่ใช่
มีเงาที่กระจก
ค่ะ
กำลังจะแบบอยากจะแบบ check your hand ก็คือแบบพยายามจะแบบ
เช็คแฮนด์แฮน
ดูแม็กเนต
จับมือคนเนี้ย
อืม
อย่าปล่อยให้มันจับข้อสาม
อัน เออ
ทำไม
แสงสว่างเนี้ยมันจะแบบทำให้ตาคนเนี่ยแบบบอดหรือว่ามืดมิด
บอดได้
เออ
ถ้าเกิดแสงสว่างนั้นนะทำอย่างนั้นนะให้วิ่งหนี
วิ่งหนี
ด้วยความเร็วที่แบบ
หนีไปพึ่ง
full speed อ่ะ
เต็มเต็ม speed ข้อสี่
เออ เออ อ่า
ข้อสาม
ทั้งหมดที่กล่าวขึ้นมาข้างบนเนี้ย
เออ
มันผิดนะ
อ่า
อ่า
เอ้า
ทางเดียวที่จะหนีได้ก็คือทำสิ่งตรงข้าม
ตรงข้ามกับทั้งสามข้อข้าง
อ่
เอ
บน
า
ก็คือต้อง
อ
เออ
ยอม
ให้ปล่อยใจ
ให้ปล่อยใจดู feel feel ไป
โอเค ป่ะเอา
อันนี้คือแผ่นเสียงใช่ไหมน่ะ
เย
เออแผ่นเสียงหนั้งหนังอุ๊ย
ชาแผ่นเสียง ว้าว
ว้าวอุ้ยน้องเต้นอยู่บนแผ่นเสียงนะ
อุ้ยน้องหนาว
มืดจริงด้วย
อืม
อู้
อุ้ย
ดุมาก
โอ้
อู้
ย
อุ้ย
วาซาบิวาซาบิ
เมกะครูเมกะครูป่ะ
วาซาบิกับหม่าล่าอุ้ยสวยอุ้ย
โอ๊ยสวยอ่ะ
จีเซลเมื่อกี้สวย
สวยนะสวย
สวยมาก
มาก
เออ
สวยทุกคน
อ้าย
อุ้ยจีเซลปะ
อุ้ยน้องใช่เมื่อกี้
เอ้
อ่
ดีเซล
ย
าสาวสาวนักซิ่งมาแล้ว
biker สาว biker
ดิฟไปเลยลูก
อันในชุดคอนเสิร์ตที่ปล่อยมาครั้งแรกแล้วเพิ่มเพิ่ม
เออ
อ่า
เข้าไป
เออ
เฮ้ย
วู้
คิวเหมือนไอ้นี่นะคิวบิลนิด
เออ
มามา
หนึ่ง
มันมันบ้า
มามา
เออ
อุ้ยคิวบิลเออเอออันนี้มันเออ
เออ เออคิวบิลนะ
เลิศ
เอ้
อุ้ย
ยสวยมาก
สวยอ่ะ
เอ้า
เออ
เออ
โอ้โห
ไปเอ้ย
อุ้ย ทำไมหน้าสวยทุกคนเลย
เอาต่อสู้กันเอง
เออเอาคุณชีสู้กันเหรอ
เออทีสู้สู้
เออ
นั่นดิ
กันเอง มาค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
มาลิมา
จริง
โอ้ย
เอ้ย
เออ
โห
เน่ง
อ่าของหนิง
มาค่ะ
เมื่อกี้มัน พี่หน้า
ลืมอ่านเนื้อเลย
จริง
รู้แต่น้อง
เอ็ม วี ก็คือ
ใช่ตอนเนี้ยตาแบบมองต่ำมองสูง
อุ้ยหูดังพุ่งมาก
ว้าย
จมูก
อุ๊
อุ๊ย
นางปล่อยมือเพื่อนเหรอ
มันหลุดมันหลุดเมื่อกี้
สวยมากเลยอ่ะ
เนาะ
รักแบคทอมา เออ
ดราม่าเริ่มต้นจากฉัน
เออ
อ่ะมาแล้ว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 เออ
เอเวอร์ว่ะ
ใกล้ถึงไคลแม็กซ์แล้ว
เฮ้ยเขาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วมายังไง
ทำไม
อ๋อมี story ให้เราเขียนด้วยกัน
อ่า
อันนี้หนาว
โหผมอะ
หนาว โห
เออต้องมี
โห
high note เนี้ยแหละเนาะ
เออ
ไปลูกไป
หุย
อ่าพอจะ
สีแดง
อืมเนาะ
เข้าใจเนื้อเพลง
เออ
อ่า trauma I break trauma โอ้โห
โหสวยมากอะ
เออ มีคำ ไม่รู้จะดูอะไรเลยเนื้อก็อยากรู้
จริง
จริง
เออ
เยี่ยวมากเลยอ่ะ
จริง
เออ
เออ
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
ทำไมทำไมนางมีลูกเล่นเหล็ก ไม่จบไม่ลง อ๋อดัมมา
เออ
เชือดคอไปเลย
โอ้โห
เฮ้ย เป็น aespa แบบฟอนเอสโลโก้แบบแค่ aespa สีแดงฉ่ำ
เออเป็นมินิมอลลงใช่
ไม่ใช่มินิมอลลง
กลับมาเป็นนักสู้อีกแล้วอะ
มินิมอลเลยเป็นแค่ฟอนต์อย่างเดียว
คิดถึงว่า คิดถึง vibe นี้ของ aespa เหมือนกันเนาะเออ
เนาะ ที่เราแบบว่า
มาแล้วสี่สาวนักสู้
ตอนนั้นสนใจติดตาม
ห้าสาวนักสู้
aespa ก็เพราะว่า
อืม
feel feel ความแบบ
เป็น story
story นักสู้ต
นี่
อื
่างๆฟาดฟาด
ม
ไม่เพราะมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนน้องยังอยู่ในในในนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริง
ในในในกวางย
ในกองยา
กองยาแล้วมันก็มีซีนต่อสู้เหมือนกัน
าอือหือ
เออ
แล้วเรารู้สึกว่า
อือหือ
เนาะ
ทำ action ออกมาได้
อืม
จริงเป็นสีสาวนัก
ดีอะไรเงี้ยความส่งอะ
อืม
จริง
แบบนักสู้สวยๆอ่ะ
เออ
อืม
ใครๆก็อยากเป็นปะ
เออ
มันเป็น feel แบบ I'm a savage อะไรอย่างเงี้ยเหมือนช่วงนั้นอะไรอย่างอืมอันนี้น่าจะน่าจะขึ้น
เออเออเออ
story ใหม่แล้วเพราะว่าไม่มีพูดถึง Black Mamba ไม่มีพูดถึงอะไรเออน่าจะเป็นแบบ
ไม่มีแล้ว
มีความเป็นคน
อืมอาจจะต้องไปดูเนื้อเพลงอาจจะต้องแบบมีการวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าฉันแบบ
เมื่อกี้เท่าๆที่ดูประมาณหนึ่งนะว่าแบบประมาณว่าเพลงเกี่ยวกับว่าเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นน่ะทิ้งไว้กับเนี่ย
อืม
Woman in Black อ่ะ
อือหือ
เออแล้วก็ break trauma trauma นี้ซะอะไรอย่างนั้น
อื ม
อ๋อ
เออทิ้งไว้อะไรเนี่ยก็คือ
อ๋อ เหมือนน่าจะ
ประมาณนั้นต่อสู้อะกับดราม่าอะไรอย่างเงี้ยปะ
มัน เรื่องแบบการที่แบบเออดราม่ามันคือตัวตัวของเราเองหรือเปล่า
เหมือน
ก็คือการที่เราอกหักจากใครสักคนหนึ่งความดราม่าความรู้สึกแย่ความทรมาอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เออมันอาจจะต้องอยู่ที่ตัวเรา
เออเราอาจจะแบบว่า
มันคือ
น่าจะแบบ
เหมือนน้องมันก็มีมีท่อนหนึ่งที่แบบว่า story อะไรพวกเนี้ยมันก็แบบเป็นตัวมึงอะที่ทำเองอะถ้ามันจะดรา
อืมอืม
อ่าก้อนหินก้อนนั้นก้อนหิน
ม่าหรือมันจะแบบ
อ๋อ
ก้อนนั้น
เออ
เออ
ถ้ามีถ้าเกิดคนที่จะหยุดความดราม่านี้ได้ก็คือตัวเธอเองเหมือนกัน
เออนี่ไม่ดูเนื้อเพลงละ อ่
อืม
คนที่จะสร้างอันนี้ได้ก็คือตัว
เออ
า
เธอเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้คือแบบ
อ๋อ
พลังนะ
เออ
เนื้อ
เขา
พลัง
ที่เราประมาณว่าประมวลผลจากเท่าที่เห็น
เขาก็เลยฆ่ากันเองหรือเปล่า
ประมวล
เนาะ
น่าจะใช่นะ
ใหม่
เออ
ใช่มันก็เลยเป็นถึงซีนที่แบบเหมือนต่อสู้กันเองก็คือ
มันก็เลยการต่อสู้กันเอง
อืม
อ่า
ต่อสู้กับตัวเองนั่นเองนั่นแหละทำไมคะ
อุ้ยอันนี้ก็น่าสนใจจากที่เคย จากที่เคยต่อสู้กันกับคนอื่นอ่ะตอนเนี้ยก็คือเหมือนประมาณว่าในแก๊งไงก็คือแตกกันเอง
อ่า
แต่แต่
ไม่ใช่แตก
มา
แต่เรา
กันเองดิ
ถึงแบบ
ไม่เรา
มันคือการต่อสู้ตัว
มันต่อสู้ตัว
มันการ
เองเว้ย
เองเลย
เราฉันฉันน่ะคิด
เพราะมันการ พอออกส
เนี่ย
ว่าเขาอะเขา
เมื่อกี้มัน girl in black แล้วนี่เดี๋ยวมันจะมีคำว่า woman in world
คือฉันน่ะคิดว่า
ปะ
อ่ารีวิวเดอะเวิร์ไหม
เขาอะ
เออ
ทำ aespa ให้เป็นคนหนึ่งคนที่กำลังพูด
อ่าฮะ
เออ
ถึงอยู่
ใช
อ่าฮะ
เหมือนเวลาที่ตัวเวลาที่เราเห็นเอ่อ
่
เอ็ม วี อื่นๆที่แบบตัวเอกอะเขาจะแบบเหมือนสับเหมือนออกจากซีตรงนี้มาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งอะจริงๆแล้วมันคือ story มันเล่าผ่านคนหนึ่งคนเว้ยแต่ว่า
ก็ถ้าเรา
ใช่แต่ว่าแค่พอเป็นวงก็เลยผลัดเปลี่ยน
เออ ใช
ใช
แต่ละ
อ่
่ใช่
่
คน
แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดสังเกตอะเราเราว่ามันก็คงแต่แต่ละ
า
situation อะคงเป็นเหมือนแบบเปรียบเทียบกันที่แบบจะผ่านด่านด่านหนึ่งไปได้หรือเปล่าสำหรับคนที่มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรามองว่าเฮ้ยเธอปล่อยมือ
อืม
อ่
เพื่อนเหรอเหมือนตกเหว
อืม
า
อ่ะมันมัน
อ่ะมันคือการละทิ้งตัวเองในเวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ย
เออมันมันคือเหมือนแบบเราแค่รู้สึกว่า
ปล่อยด้านมืดของตัวเองออกไป
เออ
เออไม่รู้หรือเปล่าว่าแบบเธอจะปล่อยตัวเองให้ตกลงเหวหรือ
นี่ไง I break the trauma อืม
ใช่เหมือนเธอจะ move on หรือ
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อ่
เปล่า
ฉันนะคิดว่าอย่าง
า
เออเพราะว่ามีการต่อสู้มีการปล่อยมือมีการ
อืม
เออ
แบบขับรถไปอะไรอย่างเงี้
ใดๆ อืม
แล้วนี่ก็กำลังคิดด้วยนะว่าอันนี้คิดเพอเจอร์นะคือ
ย ว่า
จ้ะ
การที่มันเป็นแบบแผ่นเสียงหรือแผ่นที่เล่นเองอ่ะ
อืม
มันคือการเหมือน loop เว้ย
โอ้
การเล่น loop อ่ะเข้าใจปะ
อืม
อ่าอ่า
คือแบบ
ไม่มีวันจบอย่างเงี้ย
ไป
เออ
หรอด
เรื่อย
คือถ้าเกิดเธอจะหยุดหรือเธอจะเล่นต่ออะมันอยู่ที่เธอคน
ราม่า เอ
ๆอ๋อเธอต้อง
เดียวเลยเว้ย
อ
เบรกมัน
ไปใหญ่
ใช่ ไปใหญ่
อืม
แต่ว่าแบบเรื่องก็มีความแบบมีความเป็นคิวบิล อันเนี้ยอัน
เออ
อืม
เนี้ยยังไงก็ inspire มาจากคิวบิลซึ่งมันเป็นแบบหนังที่แบบผู้หญิงสู้อ่ะ
ใช่นี่ว่าคิวบิลมาก
อืม
เออ
เออผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาสู้อะไรเพื่อตัวเองอะไรอยู่แล้ว
ไม่อยากสู้
อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็นี่ว่าน่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าเหมือนเท่าที่จำได้คิวบิลพอเซนซูก็จะเป็นสีขาวดำเนาะ
่
ใช่
อืม
ใช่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 แล้วก็มีเนี่ยแหละมันมีแบบ
ใช่ใช่ใช่ อืมพวกเลือดสาดอะ
เลือดสาดอะไรอย่างเงี้ย
เก๋
เลิศ
อ่ะความสวยของน้องเป็นไงคะ
สวย สวยม
อวยหน่อย
ตา
าก
เร็ว
แตกเลยสี่คนอ่ะ
ประทับใจมาก มาถึงวันที่ aespa เป็นซอนเบนิมแล้วอะ
อ่
อ่า
นึกออกปะคนที่เห็นน้องมาตั้งแต่แบบมันตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าเพลงแนวเพลงจะเป็นยังไงอะ
า
M เอ็ม วี เนี้ยคือส่วนตัวเราว่าจีเซลอะสวยขึ้นมาก
มีออร่า
อืม มีออร่าบางอย่างค่ายก็ดูแบบว่าเออมีเพิ่มแดนเซอร์ขึ้นมีเพิ่มความแบบ
อืม
เออ look อะไรอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยอืมให้
อืม
อืม
มันมากขึ้นอืม
อืมซึ่ง
ชอบ
พี่หน้าน้องหนาวกับหนิงหนิงก็คือทำได้ดี
ได้ดี
อืม
คือ
สวยแบบโอ้โห
โดยเฉพาะพี่หน้าคือตอนแรกอ่ะนี่ก็ตกใจว่าเอ้ยปกติเราไม่เคยเห็นพี่หน้าผมสั้น โดยส่วนตัว
อ่าใช่
อืม
เออ
ปกติเราจะเห็นแค่วินเทอร์ผมสั้น
อืมใช่เราจะอุ้ยเราเวลาเห็นพี่หน้าเราจะอุ้ยฟาร์มผมใดๆเราก็กังวลอยู่ว่าเฮ้ยลุคพอผมสั้นแล้วมาอยู่ใน
เออ
เอ็ม วี จะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็
เออ
เก๋
ก็ดูดูเท่นะเออ
อืมใช่พี่หน้าคือพี่หน้าเหมือนเดิมก็คือแบบ
อืม
ดูเท่ด้วยอะไรอย่างงี้
อืม อืมแล้วทุกคนสวยขึ้น
เอ็มวีก็สวย
ดี เอ็ม วีก็สวย
มาก
เพลงก็เพราะ
เพลงก็ดีท่าเต้น
อืม
เพลงก็ดี
ก็โอเคเลย
อืม
ท่าเต้นก็ดี
ชุดก็สวย
เออเป๊ะนะ
อืม
ไป
เดี๋ยวจะลองไปฟังเพลงในอัลบั้มดูคิดว่าน่าจะดีเหมือนกันน่าจะหมดเดียวกัน
เห็นเห็น ในทวิตอะเขาก็ชมชมเพลงกันเยอะมันมีเพลงแบบ ballad ด้วยอ่ะ
อืม อืม อ๋อใครดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะแบบเล่าเรื่องเล่าอะไรเงี้ยให้
อืม
อืม
ฟังด้านล่างในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกๆช่องทางที่ Trasher มีด้วยนะคะ subscribe ช่อง Trasher ที วี แล้วก็ทั้งหมดนี้ได้เลยค่ะ
อืม
วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เต้นดิ
ก็ไม่ได้ดราม่า